Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเมนูซะดะครับ รายการอาหารดีๆ กับช่วงเวลาดีๆ ที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ วันนี้ก็พบกับเรา2คนอีกเช่นเคยครับ ผมอิมรอนฮานาฟี และเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กับรายการเมนูซะดะของเรานะครับ ก็มีเมนูต่างๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับ
ครับ
ทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ทางช่อง yateemtv ทีวีศรัทธาชนแห่งนี้นะครับ เป็นเวลาที่ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ มานั่งรอชมอยู่หน้าจอโทรทัศน์นะครับ หลาย ๆ ท่านก็เป็นเรียกว่าเป็นแม่ครัวประจำบ้านอยู่แล้วนะครับทำเก่งทำอร่อยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็จะมาดูถึงเทคนิคการจัดจานครับตกแต่งหรือว่าเทคนิคต่างๆ
ครับ
เล็กๆ น้อยๆนะครับจากรายการของเรานะครับ รวมไปถึงบางท่านที่เป็นเรียกได้ว่าเป็น แม่ครัวพ่อครัวมือใหม่นะครับ ก็มานั่งรอชมกับเมนูที่เรียกได้ว่ามีทั้งเมนูเบสิกเริ่มต้นนะครับรวมไปถึงเป็นอาหารที่แปลกใหม่
ครับ
ไม่ค่อยคุ้นเคยกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถติดตามกันดูได้นะครับกับรายการเมนูซะดะของเรานะครับ มาถึงเมนูในวันนี้ครับ เรียกได้ว่า ถือเป็นเมนูสำหรับเหมาะสำหรับผู้ที่จะเริ่มต้นเข้าครัวไหมครับเชฟ
ก็ ถือว่าเป็นเมนูเริ่มต้นก็ได้นะครับ
ถือว่าเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับ
ใช่ครับ
เพราะหลาย ๆ ท่านคนที่ไม่เคยเข้าครัวเนี่ย ส่วนใหญ่จะ ต้องมีก่อนเลยแบบจะทำแล้วจะอร่อยไหมใช่ไหมจะกลัวไว้ก่อนนะจะทำแล้ว
จะ ใช่จะ ใช่จะทำได้หรือเปล่า
จะทานได้ไหม
ทำยังไงทำได้ไหมใส่อะไรบ้าง
ใช่ครับ มาดูรายการเมนูซะดะของเรา เราก็จะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็
ครับ
จะ ลงมือทำไปพร้อมกับท่านทำให้เห็นภาพเลยว่าวิธีการทำแล้วจริง ๆ ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ เพียงแค่เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมให้ครบนะครับ
ครับ
แล้วก็รู้ก่อนอันไหนหน้าอันไหนหลังนะครับ ง่ายๆ เอาละครับ เมนูที่พูดถึงในวันนี้ครับเชฟเป็นเมนูอะไรครับ
เป็นกับข้าวนะครับเมนูวันนี้นะครับก็
เป็นกับข้าวของไทยเรานี่แหละ
ใช่ครับอาจจะ
ง่ายๆนะฮะ
คุ้นๆนะครับก็เป็นเมนูตามร้านอาหารตามสั่งทั่วไป นะครับเป็นเมนูไก่ผัดพริกหยวกครับ
ครับผม ไก่ผัดพริกหยวกง่ายๆเลยเมนูในวันนี้นะครับเชื่อว่าท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ดูแล้วก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็สามารถที่จะทานแล้วก็อร่อยได้จริงๆนะครับกับเมนูไก่ผัดพริกหยวกในวันนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับ ช่วงหน้าช่วงเปิดครัวซะแล้วนะครับ เราจะมาลงมือทำเมนูไก่ผัดพริกหยวกกันนะครับ
ช่วงเคล็ดลับสุขภาพผิวกับผลิตภัณฑ์พิมมาลา สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เวชสำอางพิมมาลา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พิมพ์มีเคล็ดลับดีๆมาฝากมุสลิมมีนและมุสลิมมะที่ต้องเผชิญกับแสงแดดเป็นระยะเวลานานๆในชีวิตประจำวัน จนทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นคล้ำเสียมาฝากกันค่ะ คุณผู้ชมหลายคนยังคงไม่ทราบนะคะ ว่าการที่เราต้องเผชิญกับแสงแดดเป็นระยะเวลานานๆนั้น อาจจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยเกิดภาวะขาดน้ำซึ่งถ้าไม่รุนแรงมากนักคุณก็จะมีอาการริมฝีปากแห้ง อ่อนเพลียหรือปวดศีรษะ แต่ถ้ามีอาการรุนแรงมากนั้น ก็จะทำให้หมดสติกันได้ทีเดียวเลยนะคะ ส่วนการแก้ปัญหาของคนที่อยู่ในสภาวะขาดน้ำง่ายๆค่ะ แค่เราดื่มน้ำสะอาดเป็นประจำทุกวัน วันละ 6-8 แก้ว ก็จะทำให้ร่างกายของเราไม่เสี่ยงกับภาวะขาดน้ำแล้วค่ะ ส่วนเรื่องการดูแลผิวก่อนที่จะออกไปเผชิญกับแสงแดดนั้นไม่ยากค่ะในปัจจุบันเราเจอกับมลภาวะและภาวะโลกร้อน ส่งผลทำลายให้กับสภาพผิวของเราทำให้ผิวของเรานั้นคล้ำเสียจากแดด และก่อให้เกิดฝ้าค่ะ จริงๆแล้วในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ มากมายในท้องตลาด ได้ให้ผู้ใช้เนี่ยได้เลือกซื้อ แต่คุณมั่นใจได้ยังไงคะ ว่าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยกับผิวคุณในระยะยาว ผลิตภัณฑ์บางตัวนะคะ ใช้เห็นผลในระยะแรกแต่มีส่วนผสมของสารเคมี เช่น สารประหลอดและไฮโดรควิโนน สารประหลอดและไฮโดรควิโนนเนี่ย เมื่ออยู่ในร่างกายเป็นระยะเวลานานเนี่ย จะทำให้ส่งผลต่อไตนะคะ ระบบประสาท เยื่อบุทางเดินหายใจ ทำลายระบบประสาทส่วนกลางและสมอง ทำให้มีผลต่อการมองเห็นและการได้ยินด้วยค่ะซึ่งสารเหล่านี้นะคะเป็นอันตรายกับผิวมากๆเลยค่ะ เป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ยไม่ควรจะมองข้ามเลยนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้มีวางขายกันอย่างแพร่หลายค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่พิมพ์เลือกใช้นะคะ ก็คือชุดรักษาฝ้าค่ะ มีฤทธิ์ยับยั้งในการสร้างเม็ดเมลานินสีผิวนะคะ ไม่ทำให้ผิวบางลง อัลฟาอาบูติน ช่วยทำให้ผิวขาวใสลดเลือนริ้วรอยกระจุดด่างดำอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้สารสกัดจากรากชะเอมเทศ ช่วยลดการผลิตและยับยั้งเม็ดสีเมลานินที่ผิวชั้นบน จึงทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสขึ้น ลดจุดด่างดำ รอยดำและรอยแดงจากสิว ลดฝ้า มีความปลอดภัยสูง สำหรับผู้ที่มีผิวหมองคล้ำเป็นพิเศษ มีปัญหาจุดด่างดำค่ะ อีกทั้งยังควบคุมการเกิดสิว และปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสอย่างรวดเร็ว สามารถลดการผลิตเมลานินในชั้นผิวได้ดีมากเมื่อทำงานคู่กับอัลฟาอาบูติน ซึ่งเติมน้ำให้ผิวและลดรอยเหี่ยวย่น หน่วงเหนี่ยวสารนำพาต่างๆ เข้าสู่เซลล์ผิวได้ลึกถึงชั้นในสุด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆที่พิมพ์นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี มีคุณภาพ ปลอดภัย 100% กับผลิตภัณฑ์พิมมาลา จัดจำหน่ายโดยอันอามีน สินค้าคุณภาพ จริงใจ ซื่อตรง โทร 0911080035 ค่ะ วันนี้เวลาของพิมพ์ก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
เราขอแนะนำพิมมาราชุดขจัดฝ้า ผสมอัลฟาอัลบูติน ลดรอยด่างดำ ในชุดทดลองเพียงชุดละ 400 บาทเท่านั้น และชุดใหญ่เพียง 1,100 บาทเท่านั้น และขอเสนอพิมมาราชุดหน้าใส ในขนาดทดลองเพียงราคา 400 บาทเท่านั้น และชุดใหญ่ชุดหน้าใส แถมโบท็อกทองคำในราคาเพียงชุดละ 1,100 บาท เท่านั้นยังไม่พอ 10 สายแรกที่โทรเข้ามา รับทันทีชุดบำรุงขาวใสจากพิมมารา โอกาสดีเป็นของคุณ รับตัวแทนจำหน่ายทั่วโลก และช่วยส่งเสริมโปรโมทการขายสาขาของคุณผ่านทางทีวี ด่วนรับเขตละ1สาขาเท่านั้น โทรด่วนหาเราตอนนี้ 091 108 0035 091 108 0035 อันอามีน สินค้าคุณภาพจริงใจ ซื่อตรง
เชฟใส่เลยครับ
ไม่บอก อร่อยไหม
อร่อยจังครับ
อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงอร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่แหละที่มาของความอร่อย
ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด ทอด หมัก ยำ ทำได้หลายเมนู
นี่แหละครับคือที่มาของความอร่อย
ไทยเชฟ คู่ครัว คู่คุณ 02 968 3723 ถึง 6
เครื่องข้าวหมกสดสูตรเด็ดสูตรพ่อตาจากฟาริดาเครื่องเทศมาแล้ววันนี้ให้คุณอิ่มอร่อยได้ทั้งครอบครัวเสมือนมีพ่อครัวใหญ่มาทำให้ถึงที่บ้านเครื่องข้าวหมกสด1ซองสามารถทำได้ถึง30จานพร้อมวิธีการทำที่ง่ายแสนง่ายพร้อมส่งให้คุณถึงที่บ้านแล้ววันนี้โทร 0816142826 เครื่องข้าวหมกสดสูตรเด็ดสูตรพ่อตาจากฟาริดาเครื่องเทศ
เบื่อไหมกับการที่คุณทำเมนูสารพัดไข่ในแต่ละครั้งต้องใช้อุปกรณ์มากมายเช่นนี้ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่คุณมีเครื่องทำเมนูสารพัดไข่ทันใจที่จะทำให้คุณไม่ต้องทำใจในเวลาที่ต้องการทำเมนูสารพัดไข่ของคุณเพราะทั้งสะดวกรวดเร็วใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเพียงแค่ 3-7 นาทีเท่านั้นก็จะทำให้เมนูไข่ทอดไข่ลวกไข่ต้มไข่ตุ๋นที่คุณต้องการเป็นเรื่องง่ายและสะดวกรวดเร็วทันใจด้วยเครื่องทำเมนูสารพัดไข่ทันใจ เราขอเสนอขายให้คุณในราคาเพียง 380 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดหรอกครับโทรมาตอนนี้เลยที่ 02 530 3199 yateemtv แล้วเรื่องไข่จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆ
สมุนไพรตองกัตอาลี ได้รับการยอมรับจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT คณะเภสัชและยา มหาวิทยาลัยโตเกียว และรัฐบาลมาเลเซียว่าตองกัตอาลี มีคุณสมบัติต้านมะเร็ง ต้านปฏิกิริยาของโรค HIV สร้างฮอร์โมนเพศชาย รักษาโรคข้อเสื่อม บำรุงกำลัง บำรุงไต บำรุงหลอดเลือด บำรุงโลหิต ติดต่อสอบถามได้แล้ววันนี้ที่ 02 530 3199
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has done what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง 081 595 8810 ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะฮ์น้ำมันสกัดแท้ 100%
กลับเข้าสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ วันนี้เราจะเป็นเมนูกับข้าวของไทยเรานะครับ เป็นเมนู ง่ายๆ วิธีการทำนั้นไม่ยากเลยนะครับ
ครับ
สำหรับใครที่มองหาจะเป็นเมนูเริ่มต้นที่จะเป็นการเข้าครัวครั้งแรกจะทำเมนูอะไรดีนะ เราก็แนะนำเป็นเมนูในวันนี้ก็ได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ รวมไปถึงท่านผู้ชมที่อาจจะทำเป็นแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ชมรายการเราได้เช่นกันนะครับไม่มีข้อห้ามสามารถที่จะรอชมในช่วงของที่เชฟ
ครับ
จัดจานพร้อมเสิร์ฟได้นะครับ มาดูกันว่าเชฟจะจัดจานแล้วก็ตกแต่งออกมาอย่างไรให้สวยงามน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับ และที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำเป็นเมนูไก่ผัดพริกหยวกในวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้เชฟอาลีฟช่วยแนะนำก่อนครับว่าต้องใช้อะไรบ้างครับ
ครับก็ ไก่ผัดพริกหยวกก็จะมีเนื้อไก่นะครับวันนี้
อือฮึ
จะเปลี่ยนเป็นเนื้อสันในวัวก็ได้นะครับถ้าไม่ชอบเนื้อไก่ นะครับแล้วก็จะมีหอมใหญ่นะครับแล้วก็พริกหยวกครับ
ครับผม
เราก็จะมีน้ำตาลทรายด้วยนะครับแล้วก็ซีอิ๊ว
อือฮึ
จะมีซีอิ๊วดำนะครับเอาไว้ เพิ่มสีให้เขาเข้มขึ้นถ้าใครไม่ชอบใส่ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีผงปรุงรสไก่ไทยเชฟด้วยนะครับแล้วก็จะมี
เพิ่มสีนะฮะ อือฮึ
กระเทียมสับ น้ำมันพืชเกลือป่นครับ
และนี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบนะครับที่เราจะทำเป็นเมนูไก่ผัดพริกหยวกในวันนี้ครับ
I look, I look, I look, I see. I see a world of beauty. I touch, I touch, I touch, I feel. I feel the world around so real. And everything I do, I dedicate to you. 'Cause you made me, I am for you. I listen, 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 I hear. I hear the words of God so clear.
เอาละครับ ขั้นตอนแรกครับเชฟ ยังไงดีครับ
หอมใหญ่นะครับแล้วก็มาเตรียมหอมใหญ่กันก่อนนะครับอันนี้ก็หั่นตามสไตล์เลยนะครับว่า
อืม แบบนี้ได้เลยนะฮะ
ครับต้องการแบบไหนก็ หอมใหญ่เขาก็จะ ให้รสชาติหวาน นะครับ
อันนี้พริกหยวกก็ หั่นประมาณนี้เลยนะฮะ
หรือว่าใครจะเอาเป็น แกนข้างในผัดไปด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าข้างในเขาก็จะ
อืม
เผ็ดหน่อยนะครับ น้ำมันพืชนะครับใส่ลงไปก่อนเลยนะครับกระเทียมสับนะครับผัดไปก่อน นะครับผัดให้กระเทียมหอมเลย นะครับ
ถ้าเป็นผัดกะเพรานี่ก็จะเป็นกระเทียมสับแล้วก็ม
กระเทียมกับพริกี
พริกด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช้เป็นวิธีการโขลกก็ได้นะฮะ เอาละครับก็ผัดกระเทียมให้พอสุกนะฮะ
ครับ
ก็ใส่เนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับหั่นเป็น ชิ้นพอคำนะฮะใช้เป็นเนื้อ อกนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ
ครับพอเนื้อไก่เราผัดไปได้สักพักก็
เอาครับ
เริ่มสุกขึ้นมาบ้างแล้วนะครับเราก็ใส่เป็นหอมใหญ่ลงไปเลยนะครับ
ครับผม คือไม่ต้องรอให้ไก่เขาสุกจน สุกนะฮะคือเอาแบบจะสุกไม่สุกนะก็เริ่มใส่
ครับไม่ต้อง ครับ
หอมใหญ่ไปเลยนะฮะ เขาบอกเคล็ดลับการทำอาหารไทยนี่ต้องกระทะน้ำมันให้ร้อนใช่ไหมครับไฟให้แรงลงให้ไวที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ นะครับ รีบผัด
รีบผัดนะฮะ ไม่ทิ้งไว้ในกระทะนานใช่ไหมฮะ
คือเราก็เตรียมวัตถุดิบอะไรให้พร้อมเลยนะครับก่อนที่เราจะเริ่มจุดไฟ นะครับอันนี้เราสามารถเติมเป็นน้ำซุปลงไปด้วยได้นะครับเพราะว่า
ถ้ามันแห้งจนเกิน
ถ้ามันแห้งจนเกินไปก็ใส่ลงไปได้นะครับ
นะฮะ เป็นเมนูที่เป็นเมนูง่ายๆนะ
ครับ
หันเข้าไปในครัวไม่มีกับข้าวก็ลองดูทำเมนูนี้ก็ได้นะครับตักข้าวสวยร้อนๆสักจานแล้วก็ได้เมนูแบบนี้นะฮะ จะผัดไปกับข้าวเลยก็ได้นะครับเชฟในส่วนตรงนี้เราต้องผัดนานไหมครับเชฟ
ก็ไม่นานนะครับก็ปล่อยให้เดือดสักประมาณสัก2-3 นาทีครับ
ดูที่ผักเขาพอสุกนะ
ครับ
กลิ่นหอมเลยนะครับเชฟกลิ่นหอมทั้ง
ครับ
ตัว ต้น หอมใหญ่นะฮะแล้วก็กลิ่นพริกนะฮะ
หอมใหญ่กับพริกหยวก ครับพอ เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่เป็น
ปรุงรสเป็นซีอิ๊วขาวนะครับใส่ไปเลย
ซีอิ๊วขาวนะครับ
แล้วก็
น้ำตาลทรายนะครับ
น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ อันนี้สีเขาก็จะเป็น ขาวๆแบบนี้อยู่นะฮะสีใสๆแบบนี้นะฮะ
ครับ
เชฟก็บอกจะเพิ่มสีสันด้วยเป็น ซีอิ๊วดำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับซีอิ๊วดำถ้าเกิดใครไม่ชอบให้มันดำก็ชอบขาวๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ชิมรสก็
ครับ
ได้เลยนะฮะ ซีอิ๊วดำก็ใส่ไปเล็กน้อยนะครับประมาณ
ครับนิดเดียว
2-3 หยดนะครับ ประมาณนี้
ใส่เกลือไปนิดนึง
เกลือเล็กน้อยนะครับ หรือถ้าใครชอบปรุงรสด้วยน้ำปลาก็ได้ใช่ไหมครับเชฟ
ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็จะได้กลิ่นของน้ำปลาขึ้นมาด้วยครับ
ครับผม แล้วก็ที่เชฟใส่ไปตอนท้ายนี่คือเป็น
ไทยเชฟ
ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับ
ครับ
ใส่ไปเล็กน้อยนะครับอร่อยแน่ครับอินชาอัลลอฮ์
ใส่ไปครึ่งช้อนชานะครับนี่ก็ได้แล้วนะครับแล้วก็ปิดไฟ
ได้แล้วนะครับ ปิดไฟได้เลยนะครับมาชาอัลลอฮ์ง่ายมากเลยนะฮะ
ครับ ง่ายครับ
ถ้าจะชอบแบบสีเข้มกว่านี้ก็ เติมซีอิ๊วดำอีกได้นะครับนะครับทีนี้ก็ได้ที่แล้วครับปิดไฟนะครับบิสมิลลาห์ถ้าไม่มั่นใจในรสชาติก็อาจจะชิมก่อนก็ได้นะครับ
ใส่ลงไปอีกได้ ครับ ครับ
เอาละครับทีนี้ยังไงต่อครับเชฟ
ครับ
เราได้ผัดของเรามาเรียบร้อยแล้วฮะ
ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะทานได้แล้วแต่ก่อนที่เราจะเสิร์ฟเราไปจัดจานกันก่อนครับ
ได้แล้ว เป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มรสชาติความอร่อยให้กับเมนูอาหารในวันนี้นะครับกับการจัดจานครับสำหรับท่านผู้ชมที่ทำเป็นอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วนะครับอาจจะเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากรายการเมนูซะดะของเรานะครับไปลองเปลี่ยนรูปแบบการจัดจานดูครับปรับนู่นนิดนี่หน่อยเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะครับเชฟก็
ครับ ครับ
พยายามบอกอยู่แล้วนะครับว่า เอ้ยผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับแต่เพียงแค่เอาเขาเรียกประยุกต์ดัดแปลงนะครับเอาเทคนิคจากตรงนั้นตรงนี้มาใส่ผสมผสานกันนะครับเพิ่ม
ครับ ใช่ครับ
ความสวยงามได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเอาละครับทีนี้ วันนี้เชฟจะวางยังไงดีครับ
ครับก็ เราก็เอาผัดของเรานะครับใส่ไปที่จานก่อน
ใส่ไปเลยนะฮะ ใส่น้ำเป็นเล็กน้อยนะครับเอาแบบคลุกคลิกนะฮะ
ครับ ใครชอบน้ำเยอะได้นะครับใส่ลงไป
อันนี้ก็เป็นเชฟเตรียมไว้เป็น ต้นหอมนะครับแล้วก็กรีดอันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็แช่น้ำไว้ก็จะได้มาลักษณะประมาณนี้นะฮะ
ครับ อาจจะเพิ่มสีแดงนะครับ
สีแดงนี่ก็เป็น
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะฮะทำเป็น
ครับ ใบไม้
ใบไม้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เชฟลอง สาธิตวิธีการทำนะฮะ
ครับอันนี้
ง่ายๆแล้วนะฮะเคยบอกไปแล้วนะช่วงก่อนอันนี้
ครับ ใช่ เราผ่าเป็นสี่นะครับแล้วก็ฝานเอาไส้ออกนะครับ
ครับผม
เราก็กรีดไปตรงกลางนะครับ
กรีดเบาๆไม่ต้องขาดนะฮะ
ครับไม่ต้องถึงกับขาดนะครับแล้วก็บั้งนะครับ
อ่าฮะ บางเป็นเหมือนลายใบไม้นะครับ
ลายของใบไม้นะครับ ไม่ต้องไปเกรงว่าจะต้องบั้งจะต้องเท่ากัน
อ่าฮะ
นะครับแค่ให้เป็น ลายๆก็พอครับพอเรากรีดเสร็จแล้วนะครับเราก็กรีดทั้งสองข้างนะครับแล้วก็บั้งออกก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ
อ่าครับ แบะเข้าออกแบบนี้นะฮะ
ครับ เราก็วางไปตรงที่เราจะต้องการนะครับ ครับเท่านี้ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับทำให้อาหารมื้อนี้น่าทานมากยิ่งขึ้นเลยครับเป็นเมนูง่ายๆซึ่งต้องบอกว่าวิธีการทำนั้นไม่ยากเลยจริงๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับผู้ที่ ลองทำเป็นครั้งแรก นอกจากจะได้เป็นเมนูนี้เป็นเมนูเริ่มต้นแล้วนะครับสามารถที่จะลองตกแต่งจานแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับไม่ยากเลยนะครับ
ครับ
สามีกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆนะครับก็ลองทำตกแต่งแบบนี้นะอินชาอัลลอฮ์หายเหนื่อยเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เลยนะครับเอาละครับช่วงหน้าครับช่วงสาระชวนชิมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาชิมเมนูอาหารจานนี้กันครับ
ครับ
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير.
แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือเป็นต้นแบบของมนุษยชาติที่ครอบคลุมเรื่องการดำเนินชีวิตทั้งมวล รวมถึงเมื่อยามเจ็บป่วย ท่านได้แนะนำยาที่รักษาได้ทุกโรคยกเว้นโรคตายนั่นก็คือ ฮับบะตุสเซาดะ จากกระแสตอบรับเป็นอย่างดีทำให้วันนี้ฮับบะตุสเซาดะของ yateemtv มียอดจำหน่ายถล่มทลาย ถึงวันนี้ yateemtv ขอแบ่งปันโอกาสดีให้ผู้สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ พร้อมรับเงื่อนไขพิเศษ ฮับบะตุสเซาดะ3กระปุก 1,000 บาท 20 กระปุก 6,000 บาท สั่ง 100 กระปุกลดเหลือกระปุกละ270 บาท เท่านั้นยังไม่พอแถมป้ายโฆษณาตัวแทนจำหน่ายอีก1แผ่นและช่วยโปรโมทสถานที่จัดจำหน่ายผ่าน yateemtv โอกาสดีมีไม่มากรีบติดต่อด่วนโทร 02 530 3199
Of a Muslim through the guidance of Islam that makes you feel
02 530 3199
หากคุณกำลังมองหาอะไรที่สะดวก รวดเร็ว ง่าย ไม่ยุ่งยาก ต้องนี่ Magic Bullet เครื่องปั่นอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารประเภทใด Magic Bullet ช่วยคุณได้ เพียงแค่ใส่สิ่งที่คุณจะปั่นลงไป ปิดฝา แล้วก็กดเบาๆ ภายในเวลา 10 วินาทีเท่านั้น การเก็บทำความสะอาดก็ง่าย ไม่ยุ่งยาก และยังมีคุณสมบัติทนทานกับความร้อนอีกด้วย Magic Bullet 1 ชุด ในราคาเพียง 1,900 บาท พร้อมอุปกรณ์เสริมอีกมากมาย สั่งซื้อโทร 02 530 3199 เลือกชีวิตง่ายๆ เลือกใช้ Magic Bullet
ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมเชื่อว่าปัญหาหนึ่งของคนที่อยู่กับครัวคุณพ่อครัวคุณแม่บ้านทั้งหลายก็คือเรื่องของมีดใช่ไหมครับเดือนหนึ่งอาจจะหมดมีดไปหลายเล่มวันนี้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นจะหมดไปครับเจ้าเครื่องนี้มีชื่อว่า Amazing Cut หรือว่าที่ลับมีดมหัศจรรย์ครับนำเจ้ามีดเนี่ยนะครับสอดเข้าไปที่ วัสดุที่จะเป็นเหล็กกล้าแล้วก็รูดเจ้ามีดเนี่ยนะครับ ไปทางลูกศรมาดูความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเพียงคุณวางมีดลงไปเบาๆครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่คือความเรียบของเจ้าขนมปังที่ถูก ผ่านกระบวนการจากเจ้า Amazing Cut ครับเพียงท่านผู้ชมโทรมาในขณะนี้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วนอันอามีน 0911080035 เราขายเพียงในราคา 280 บาทเท่านั้นท่านผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาเพียง 10 สายแรกนะครับเรามีกระเป๋าลดโลกร้อนจากรายการเมนูซะดะส่งมอบให้กับท่านผู้ชมพร้อมกับเจ้า Amazing Cut นี้ทันทีรีบโทรมาครับของมีจำนวนจำกัดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับอันอามีนสินค้าคุณภาพจริงใจซื่อตรง
ช่วงซะดะชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหารฮาลาลคิทเช่น หนองจอก น้ำดื่มศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน ซีนอร์ บรรเทาอาการนอนกรน
กลับเข้าสู่ช่วงสระชวนชิมนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนู ซึ่งต้องบอกว่า ทำแล้วอิ่มได้เลยนะครับกับเมนูในวันนี้นะครับ
ครับ
เป็นเมนูกับข้าวของไทยเรานั่นเองนะครับ
ครับ
เป็นเมนูง่ายๆเลยไม่ยากเลยนะครับ กับ วิธีการทำรวมไปถึงวัตถุดิบก็
ครับ
ไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับ ได้มาอีกหนึ่งเมนูอร่อยนะครับ ที่นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ รวมไปถึง รูปแบบการจัดจาน ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ยากเลยนะครับ ง่าย ๆ เลย แล้วเราเชื่อว่าตกแต่งแบบนี้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้แบบนี้เช่นกันเลยนะครับ ก็เป็นการตกแต่งโดยใช้ ต้นหอมนะฮะแล้วก็มีเป็น มะเขือเทศที่ครับทำเป็นใบไม้ออกมาสวยงามน่ารับประทานเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมถ้าได้ลองทานกันดูแล้วนะครับ ก็สละเวลาอีกนิดเล็กน้อยนะครับลองตกแต่งจานแบบนี้ดูได้นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ กับเมนูที่เรานำมาฝากให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ เป็นเมนูอะไรนะครับเชฟ
ไก่ผัดพริกหยวกครับ
ไก่ผัดพริกหยวกนะครับออกมานี่นอกจากจะสวยงามแล้วนะครับผมนั่งตรงนี้นี่ได้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เห็นแล้วนึกถึงข้าวสวยร้อนๆเลยครับเชฟมีไข่ดาวสักฟองนึงนะอัลฮัมดุลิลลาห์เลยนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตลองชิมกันเลยแล้วกันนะฮะ
ครับ อ่า
เอาละครับ ผมก็ ขอ เนื้อไก่มานะครับแล้วก็เอาน้ำข้างล่างด้วยนะฮะ ติดพริกหยวกมาด้วย พริกหยวกนี่ เขาก็ จะไม่ค่อยมีรสชาติเผ็ดเท่าไหร่นะฮะคือสามารถที่จะทาน
ครับ
สดๆแบบนี้ได้เลยนะครับเอาละครับเชิญเชฟครับ
ครับ ครับ
ขออนุญาตนะครับบิสมิลลาห์ รสชาติต้องบอกตามตรงนะครับว่าอร่อยมากเลยครับเชฟอัลฮัมดุลิลลาห์เลยนะครับเป็นรสชาติที่ท่านผู้ชมลองทำแล้วน่าจะรู้กันดีนะครับว่ารสชาติจะออกมาแบบ กลมกล่อมกำลังได้ที่นะครับ
ครับ
เค็มก็จะเค็มไม่มากนะครับแล้วก็จะตัดกับรสหวานคือเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็
ครับ
ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์เลยนะครับส่วนตัวผักนี้ก็จะเป็นรสชาติจะได้กลิ่นนะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นพริกหยวกแล้วก็จะมีความ
ครับ เขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขากลิ่นพริกหยวกนะครับ
แล้วก็จะมีความกรอบนะฮะ
ครับ
อย่างที่เราบอกว่าอาหารไทยนี่คือใช้ตั้ง กระทะให้ร้อนน้ำมันให้ร้อนนะครับแล้วก็ลงผัดให้ไวแล้วก็ขึ้นให้ไวนะครับปรุงรสให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้คงความสดกรอบของตัวผักที่เราใส่ลงไปด้วยนะครับครับเมนูในวันนี้ครับไม่ยากเลยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะทำกันดูได้นะครับสำหรับใครที่จะกำลังมองหาเมนู
ครับ ครับ
เริ่มต้นลองหัดเข้าครัวลองทำ
ครับ
อาหารนะครับก็อีกหนึ่งเมนูที่แนะนำมาฝากกันนะครับกับเมนูในวันนี้ครับก็ท่านผู้ชมถ้าทำแล้วก็ได้ตกแต่งจานสวยๆงามแบบนี้นะครับก็ลองส่งเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการเราได้นะครับส่งมาได้ที่ไหนบ้างครับเชฟ
ครับ ครับก็ ทาง Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทางจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรตามที่อยู่ที่ขึ้นที่ปรากฏหน้าจอนี้นะครับแล้วก็นอกจากจะส่งรูปภาพเข้ามาร่วมสนุกแล้วก็ยังสามารถที่จะ ออกความคิดเห็นได้นะครับแล้วคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากจะให้เราปรับปรุงยังไงนะครับหรือว่าอยากจะให้เรานำเสนอเมนูไหนๆนะครับก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วอินชาอัลลอฮ์เราก็จะมานำเสนอให้นะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ร่วมสนุกกับเราก็จะมีของรางวัลให้นะครับจากร้านฟาริดาช็อปนะครับส่งมาให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ
ใช่แล้วเลยครับผม ก็เป็นฮิญาบ สวยๆนะครับส่งไปให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับมาถึงช่วงนี้รายการ Menu sadah ก็ต้องขอขอบคุณกับผู้สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการ Menu sadah รายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟผัดทอดหมักยำทำได้หลายเมนูเลยนะครับนอกจากผงปรุงรสไก่แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายเลยครับให้ท่านเลือกซื้อเลือกหาติดครัวกันไว้ได้นะครับสำหรับท่านผู้ที่สนใจ
ครับ
อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็สามารถโทรไปสอบถามกันดูได้นะครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟครับ
ครับและขอขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับผู้เอื้อเฟื้อครัวสวยๆให้เราครับ
เอาละครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรายการ Menu sadah ของเราได้นะครับทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้นะครับทางช่อง
ครับ
yateemtv ทีวีศรัทธาชนครับ 4:30 ถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดกันเป็นประจำนะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆนะครับผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนั้นก็ต้องติดตามครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.